สวัสดีครับอาร์ตครับจากเพจ ARTMUCH ครับก็วันนี้จะมาให้ดูห้องนะครับที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นห้องในโรงแรมที่เอ่ออยู่ในค่ายนี่แหละนะครับก็เดินไปเรียนประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตรนะครับเอ่อบอกก่อนว่าห้องผมก็จะรกนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ ห้องน้ำครับห้องน้ำนี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็เอ่อ เขาก็จะมีคนมาดูแลนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็สบู่กับ น้ำยาสบู่กับครีมอาบน้ำครับที่แบกมาจากเมืองไทยนะครับแล้วก็เอ่ออันนี้นะครับอะไรวะ โลชั่นนะครับ body lotion นะครับแต่ทาทั้งตัวแหละนะครับแล้วก็ฟองน้ำนะครับเอาไว้ล้างจานนะครับ เอ่อ ยาสีฟันแม่ให้มานะครับ แล้วก็ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเครื่อง เอ่อฮีเตอร์แล้วก็เป็นเครื่องปรับอากาศนะครับก็ปกติแล้วถ้าไม่หนาวมากก็จะไม่เปิดนะครับเอ่อมีปัตเตอร์เลียนนะครับที่เอาไว้ใช้ตัดผมนะครับเพราะว่าค่าตัดผมแพงนะครับพวกนี้ก็ของโรงแรมเขาให้ให้มานะครับแล้วก็ยังไม่ได้ใช้นะครับก็เลยกองกองไว้นะครับ พวกฟันแบตเตอเลี่ยนนะครับ เอ่อเก้าอี้นะเขาให้มาสองตัวนะครับเก้าอี้เอาไว้ตากผ้านะครับเอ่อตามภาษาชายโสดนะครับเอ่อ มีลังอันนึงที่เอาไว้เก็บของนะครับก็ เป็นพวก เอ่อ Tupperware นะครับเอาไว้ใส่ของไปกินตอนเที่ยงนะครับก็ปกติไปกินในห้องเรียนได้นะครับบางคนก็สิบเอ็ดโมงก็ควักข้าวออกมากินแล้วนะครับมี มาม่าที่ซื้อมาจากเมืองไทยนะครับสองห่อนะครับอีกห่อหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกห่อหนึ่งอยู่นี่นะครับก็ยังกินไม่หมดนะครับอันนี้กล่องรองเท้ายังไม่ได้ทิ้งนะครับ เอ่อมีอะไรอีกนะครับก็มีโคมไฟนะครับแล้วก็มีของที่เขาให้มานะครับ เอ่อคือเลือกไม่ได้นะเขาเขาให้มาหมดนะครับก็จริงๆหลักสูตรเนี้ยก็ไม่ได้มีภาคสนามครับก็เลยแบบว่า ไม่ได้ใช้นะครับจะมีอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เนี่ยเปสนามนะครับที่เขาให้มาแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าส่วนใหญ่ ก็นั่งเรียนดู PowerPoint นะครับไอ้ที่เขาไว้วางกระเป๋าผมก็ไว้ตากผ้าเหมือนกันนะครับเอ่อโต๊ะข้างเตียงก็ไว้ชาร์จโทรศัพท์นะครับเตียงก็นั่นแหละนะเละนิดนึงนะครับ เอ่อพวกเอกสารนะครับที่เกี่ยวกับการเรียนผมเอามากองกองไว้ในนี้นะครับแล้วก็ เอ่อโต๊ะอันนี้ก็เป็นของโรงแรมนี่แหละก็จะมีเครื่องชงกาแฟให้นะแล้วก็จะมีแบบพวก เอ่อกาแฟถูกๆนะครับให้มาชงกินนะครับผมก็ไปซื้อกาแฟที่มันยี่ห้อดีขึ้นมาชงกินด้วยเหมือนกันนะครับ เอ่อโกปิโก้นี่เอามาจากเมืองไทยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะเป็นกาแฟมาเลนะครับ แบกมาจากเมืองไทยเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้กะว่าเผื่อไม่มีอะไรกินนะครับจะได้กินไอ ซีเรียลนี้ได้นะครับ เออ สัพเพเหระนะครับที่เอามากองกองไว้นะครับ เออจะมีพวกกันหนงกันหนาวนะครับช่วงนี้หนาวนะครับแล้วก็เออมีนี่ไปแกะถุงขนมนะครับ เอ่ออะไรอีกล่ะ นะหมวกหมวกเหมือกพวกนี้นะครับก็ไว้อันนี้ไว้เข้าเรียนนะครับเข้าตึก ในห้องที่เป็นห้องเก็บของ และตู้เสื้อผ้านะก็มีพวกเครื่องมงเครื่องแบบนะครับแล้วก็กระเป๋าที่จะเอากลับเมืองไทยนะครับมีกล่องของเล่นนะครับที่ซื้อมานะครับ ก็ เสื้อชุดคอแบะยังไม่ได้ใส่เลยครับ ก็เขาให้เอามาทุกครั้งแล้วแหละนะครับ ยังไม่ได้ใส่ชุดพรางเอามาแค่สองชุดครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีภาคสนามหรอกนะครับ แล้วก็มีอันนี้เหมือนกันนะครับอุปกรณ์สนามก็ไม่ได้ใช้นะครับ หลักสูตรนี้ก็เลยมากองกองไว้ในห้องนี้นะครับ ข้างล่างก็มีตู้เซฟนะครับเอ่ออะไรอีกล่ะ เอ่อจริงๆแล้วที่โรงแรมนี้เขาก็จะมีไอ้ เตารีดให้นะครับ กับไอ้ที่รีดผ้าเนี่ยเขาก็จะมีให้นะครับ แล้วก็ซักผ้าก็ไปซักข้างนอกนะครับ เอ่อโต๊ะอันนี้ผมก็ไปไปอุ้มมาจากทางนู้นนะครับ จริงๆแล้วมันนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่าผมเอามาต่อคอมแล้วก็ต่อครอบทีวีนะครับ แล้วก็ใช้เอ่อเล่นกงเล่นเกมนี่นั่นนู่นนะครับ ก็ ของเล่นนะครับ ของเล่นที่ซื้อมานะครับ เอาไว้แก้เซ็งนะครับ แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าก็อยู่ในตู้พวกนี้นะครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ย เออรองเท้านะ ก็กองกองเอาไว้นะครับ เออเอามาจากเมืองไทยอยู่สองคู่ แล้วก็ตอนนี้มาซื้อมาอยู่อีกประมาณสองคู่นะครับ เนาะก็ เดินเยอะนะครับ ตอนอยู่ที่นี่ก็ค่อนข้าง เอ่อไปไหนมาไหนก็ลำบากหน่อยครับเพราะว่าไม่ไม่มีรถนะครับ แล้วก็ส่วนสงสารนะก็ไม่ค่อยดี ก็อาศัยเพื่อนฝรั่งนะครับไปพาไปเที่ยวเอานะครับ ก็ ห้องผมก็ประมาณนี้นะครับ หลังจาก หนึ่งเดือน สองเดือนสิเออนะสองเดือนที่ผ่านมา ใครยังไม่กดไลค์กด subscribe ครับก็กดเอาไว้นะครับ แล้วก็ มีอะไรจะอัปเดตก็เดี๋ยวมาโผล่มาเรื่อยๆนะครับ <laughs> ถ้า ว่างนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ